สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz นะครับ S320 ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี 2008 นะครับ ตัวรถบอกได้เลยสวยงามมาก ๆ นะครับ และที่สำคัญผม service ให้ครบ ๆ นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ เอาไปใช้ได้แบบปกติเลยนะครับ ช่วงล่าง service ถุงลมให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz S320 CDI เครื่องยนต์ดีเซลครับ ปี 2007 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 นะครับ 6 สูบครับ หายากมาก ๆ นะครับ ผมเปิดราคาให้ก่อนเลยครับ คันนี้ให้ในราคาเพียง 555,000 เท่านั้นนะครับ เอาไปเลยครับสำหรับ S Class ดีเซล 320 คันนี้นะครับ สีเขานะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวย ๆ เลยนะครับ สีสันสวยงามมาก ๆ นะครับ ตีให้เลยครับอยู่ประมาณ 85% บวก ๆ นะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ service ให้แล้วครบ ๆ นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ คันนี้ผมเปลี่ยนถุงลมให้ใหม่แล้วด้วยนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับกรอบโคมไฟก็ยังสวยๆ ใส ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าสวยงามมากๆนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ สวยงามนะครับ มาพร้อมกับดาวลอยแบบนี้ครับ กันชนด้านหน้านะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง 6 ตำแหน่งเลยนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกครับตะแกรงหน้ารังผึ้งไม่มีแตกหักนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ สวยงามครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ อะไรดีไม่ดีคันนี้เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างครับล้อและยางนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อขนาดขอบ 17 นะครับ รัดคู่กับยางมิชลิน Primacy 4นะครับ ยางปี 21 ครับ ดอกยางยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ เอามาวิ่งกันต่อแบบยาวๆนะครับ ดอกยางสวยๆ แน่น ๆ นะครับ ขนาดยางนะครับ 23555 R17 ครับ เบรกก็เป็นเบรกเซาะร่องแบบนี้ครับ เพราะว่าแรงม้าคันนี้เขาค่อนข้างเยอะนะครับ ระบบเบรกต้องเอาอยู่แน่นอนนะครับผ้าเบรกก็ยังหนาๆอยู่เลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะผมก็ service ในส่วนของถุงลมแล้วให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับวิ่งยาวๆสบายใจได้เลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีหย่อนยวบแน่นอนครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะครับ ขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ขอบยางสวยงามมากๆนะครับ ฟิล์มคันนี้ครับติดให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันนะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีซันรูฟให้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวตอนรีวิวภายในผมไปเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านข้างตัวรถของเขานะครับ สวยงามเลยครับ สีคันนี้นะครับอยู่ประมาณสัก 85% ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันต่อดีกว่าครับ ด้านท้ายนะไฟท้ายก็ยังสวยงามนะครับไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีแมลงเข้านะครับ โลโก้บาบัสนะครับ อันนี้คือแถมมาให้นะครับ เจ้าของเก่าก็ชอบบาบัสนั่นเองนะครับ ปกติจะเป็นโลโก้ CDI นะครับ มีโครเมียมให้นะครับ โลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็มีโลโก้ S320 ให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ด้วยนะครับ กันชนด้านหลังก็สวยงามนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง 4 ตำแหน่งครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ นี่ ในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับ ผมลืมบอกอย่างนึงนะครับ คันนี้นะครับประตูดูดนะครับ ซ้ายขวาใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ด้านหลังนะครับใช้งานได้นะครับ เพราะว่าคันนี้นะผมขายให้ในราคาที่แบบถูกมากแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันนะครับ ผม service ให้อีกนะครับ ร่วมแสนได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใช้งานยาวๆได้สบายนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง firm ๆครับ สักหลาดเดิมสวยงามนะครับ นี่เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ สักหลาดเดิมๆสวยๆนะครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับยางอะไหล่สวยงามครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ โครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆนะครับ ผมจะรับประกันนะครับ ทุกคันเลยครับ ว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้มาแบบ 100%นะครับ ฝาท้ายนะครับเดิมนะครับ ซีลกาวเดิมจากโรงงานนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับ สักหลาดเดิมสวยงามนะครับ มาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ แล้วคันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใช้งานยาวๆได้อย่างสบายๆครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีออกเทาๆนะครับเบาะหนังก็ยังสวยงามนะครับ เนียนๆนะครับ หนังไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ หนังสวยงามมากๆนะครับ ฟองน้ำยังเด้งสู้มืออยู่เลยนะครับ ตึงๆนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับสำหรับ S Class นะครับ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไม่มีเมื่อยอย่างแน่นอนนะครับ แผงข้างประตูครับก็ยังสวยงามครับ แผงข้างประตูสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับเบาะแบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มล็อกรถ ปุ่มปลดล็อกรถนะครับ อยู่ด้านขวาครับถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะครับ ไม่ให้เปิดนะครับ ปุ่มเอากระจกลงนะครับ ใช้ได้ทุกบานนะครับ ปุ่มปรับกระจก ด้านหลังสุดก็จะเป็นปุ่มเปิดท้ายนั่นเองนะครับ โครงสร้างนะครับ ดูได้เลยครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะครับ ว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือจมน้ำแน่นอน 100%เลยนะครับ โครงสร้างสวยๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการไขด้วยครับ ตัวน็อตสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับเพจนะครับ WDD 221 ครับ ตรงรุ่นเลยนะครับเพจอยู่ครบหมดไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ scuff plate ก็ยังสวยงามนะครับ Mercedes-Benz อยู่ครบครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 219,000 กิโลนะครับสำหรับตัวรถปี 2008 ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ 219,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เรือนไมล์นะครับอาจจะมีซีดจางบ้างนะครับ เพราะว่านี้เป็นเรือนไมล์แบบไฟฟ้าเลยนะครับ ไม่ใช่เข็มไมล์ตรงหน้าจอนะครับเขาเป็นแบบหน้าปัดแบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ความร้อนด้านซ้ายนะครับ ถัดจากข้างๆความร้อนก็จะเป็นเกณฑ์น้ำมันนะครับ ตรงกลางจะเป็นบอกความเร็วนะครับ ฝั่งขวาสุดก็จะเป็นบอกรอบนั่นเองนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่อาจจะมีเหลืองบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานของเขานั่นเองนะครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็ยังสวยๆนะครับตำหนิมีบ้างเล็กน้อยนะครับ พวก stitching นะครับอาจจะมีฉีกขาดบ้างนะครับ อะไรดีไม่ดีรายงานให้ตรงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับไม่ต้องมาห่วงว่าหน้างานรถจะตรงปกไหมนะครับ อันนี้รายงานแบบตรงๆเลยนะครับ หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอสักขนาดประมาณ 6.5 นิ้วนะครับ หน้าจอยังใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ สามารถฟัง FM AM MP3 ได้นะครับ แต่ก็อาจจะมีเหลืองบ้างเช่นกันนะครับ เป็นอายุตามการใช้งานของเขานะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่มยกรถขึ้นนะครับ ระบบถุงลมนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น ESP นะครับ Parking Sensor นะครับ ถ้ารำคาญเวลาถอยจอดก็สามารถปิดได้นะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับ ถัดลงมานะครับ เป็นในส่วนของช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์อยู่ครบหมดนะครับ เป็นโครเมียม ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์ดูหรูหรามากนะครับ สวยงามนะครับ มีนาฬิกาตรงกลางให้ด้วยนะครับ ลายไม้ก็ลากยาวจนถึงสุดขอบประตูแบบนี้นะครับ ลายไม้เงาๆเลยนะครับ สวยๆครับ แอร์คันนี้การันตีเลยเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์นั่นเองนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ CD ครับ สามารถปิดเก็บได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น นี่ที่ใส่เหรียญอีกเล็กน้อยนะครับ เปิดขึ้นมามีที่วางแก้วอีก 2 ใบครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากนะครับ แล้วถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุนะครับ อันนี้ปุ่มย้อนกลับครับ ไฟฉุกเฉิน ปุ่มด้านหลังนะครับ แล้วก็ปุ่มโทรศัพท์นะครับ จากโรงงานนะครับถัดลงมาก็จะเป็นลูกกลิ้งนะครับ สามารถควบคุมหน้าจอตรงกลางได้แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ มีโหมด S M C นะครับ S Sport ครับ M Manual C Comfort นะครับ สามารถปรับโหมดได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มทิ้งหัวหมอนนะครับ ลงมาก็จะเป็นปุ่มปิดไฟหน้าจอนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงปิดวิทยุนั่นเองนะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ที่เท้าแขนครับ สวยงามเรียบเนียนแบบนี้เลยครับ มาพร้อมกับที่ใส่ของค่อนข้างลึกเลยนะครับ ใหญ่โตมากๆนะครับ เท้าแขนได้อย่างสบายครับ แล้วในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับ multifunction 2ฝั่งใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ หนังพวงมาลัยก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อันนี้หนังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ หนังพวงมาลัยไม่มีฉีกขาดนะครับ แต่อาจจะมีรอยเล็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ รายงานให้ตรงทุกจุดเลยนะครับ หนังพวงมาลัยก็ยังสวยงามอยู่นะครับ stitching เย็บด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นก้าน cruise control นะครับ ลงมาก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับ แล้วลงมาอีกครับก็จะเป็นก้านที่ปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วส่วนฝั่งด้านขวานะครับก็จะเป็นคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายมากนะครับ เป็นเกียร์คอนะครับ เกียร์ไฟฟ้า 7 speed นะครับ ดันลงมานะครับ ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้านะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ ดันขึ้นไปสุดก็จะเป็นเกียร์ถอยนะครับ จิ้มลงไป เป็นเกียร์จอดนั่นเองนะครับผมใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ เบรกมือนะครับก็เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ นี่เบรกมือแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ดันเข้าดันออกนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้าครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ เป็นระบบแบบออโต้นะครับ เขาจะสว่างเองในเวลากลางคืนนะครับ ปิดไฟเองในเวลากลางวันนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เสา A เสา B สวยงามเรียบเนียนนะครับ เสา A เสา B สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งด้านขวาฝั่งด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับ หลังคาสวยๆนะครับ หลังคาตึงๆ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยนะครับ หลังคาสวยงามมากๆนะครับ ด้านบนก็จะมีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยนะครับ แล้วจุดไฮไลท์ของเขานะครับซันรูฟนั่นเองนะครับ โลโก้เบนซ์อยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับใช้งานได้ครับ เปิดให้ดูครับ นี่ครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ หรูหราไฮโซมากนะครับ มีซันรูฟให้ด้วยครับ แล้วก็มีแผงปิดให้ครับ หลักๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ด้านหลังตัวรถดูเบาะเลยครับ สวยงามเช่นกันนะครับ เบาะหนังยังสวยๆอยู่เลยนะครับ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับสามารถปรับไฟฟ้าได้เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ ดันเข้าดันออกนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้เต็มแบบ 100% เลยนะครับ แล้วเบาะ S-Class นะครับการันตีครับ นั่งสบายมากนะครับ ขาผมเลยเยอะมากนะครับ เหยียดสุดไปนะครับ ก็ยังมีเหลืออยู่เลยนะครับ หัวผมก็เลยเยอะเช่นกันนะครับ ผมสูงประมาณ 165 นะครับ เหลือๆเลยครับ นั่งสบายครับ ทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนนะครับ ด้านบนเพดานนะครับ ก็จะมีกระจกส่องหน้าให้ด้วยนะครับ ไฟติดชัดเจนนะครับสองฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ มีที่เกี่ยวของให้นะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเช่นกันนะครับ นี่ แล้วด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์นะครับ อยู่ตรงด้านข้างให้1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางคอนโซลให้อีก1ตำแหน่งเช่นกันนะครับ ช่องแอร์ก็ยังสวยงามนะครับ ไม่มีฟันหักฟันหลอเลยนะครับ ช่องแอร์สวยงามครับ ด้านล่างก็จะสามารถใส่ของได้เล็กน้อยนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีที่ชาร์จ power outlet อีก 12 โวลต์ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เท้าแขนกันนะครับ นี่ครับ ที่เท้าแขนใหญ่โตเลยนะครับ เปิดมานะครับ มีที่ใส่ของให้เล็กน้อยนะครับ สปริงนะครับใช้งานได้มีที่วางแก้วให้ถึง 3 ใบเลยนะครับ ที่เท้าแขนค่อนข้างใหญ่โตมากนะครับ ด้านหลังก็จะมีม่านให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีม่านข้างให้อีกนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ อันนี้ปุ่มบังคับม่านนะครับนี่ม่านหลัง อันนี้ม่านข้างนะครับเดี๋ยวกดให้ดูครับ นี่ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับนั่งสบายจริงๆนะครับ เหมาะสำหรับผู้บริหารมากๆเลยนะครับ ซื้อไปคันนี้ไม่มีผิดหวังนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ V6 3,000 cc นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ 211 แรงม้านะครับมาพร้อมกับแรงบิด 500 นิวตันนะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะครับได้เครื่องยนต์ขนาด 6 สูบนะครับเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับประหยัดนะครับแรงแล้วก็ประหยัดนะครับอัตราการบริโภคนะครับอยู่ประมาณ 12-13 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับเอาไปวิ่งต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับห้องเครื่องก็สวยๆใสๆแบบนี้นะครับห้องเครื่อง clean ครับรถ service ให้ทั้งหมดแล้วด้วยนะครับพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับโครงสร้างนะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับโครงสร้างสวยๆเลยนะครับน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการไขด้วยนะครับตัวน็อตสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับคานหน้านะครับก็เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับมกอยู่ชัดเจนหมดนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่เคยถูกแกะเลยนะครับฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับฝั่งด้านซ้ายครับตัวน็อตนะครับสวยงามแบบนี้นะครับรับประกันในส่วนของโครงสร้างได้เลยครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาแน่นอน 100% นะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแล้วคันนี้นะผม service ให้แบบพร้อมใช้นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างทำมาหมดแล้วนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับของเหลวถ่ายให้หมดนะครับถังพักน้ำนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้ถังพักน้ำผมเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอาไปวิ่งกันต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับการันตีครับรถพร้อมใช้งานครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันเลยดีกว่าครับไปเลยครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองขับขี่ S Class คันนี้กันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงไปครับ ให้ดูรอบเครื่องรอบเกียร์ก่อนนะครับ เปลี่ยนลื่นๆนะครับไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ ช่วงล่างก็นุ่มๆเลยนะครับ firm ๆครับเพราะว่าผม service ให้แล้วนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างปกตินะครับอันนี้คือเซ็นเซอร์ของที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับไปต่อครับ ยางมิชลิน Primacy 4ด้วยนะครับได้ยางตัวท็อปครับ นุ่มๆเกาะถนนแบบนี้เลยนะครับ เมื่อสักครู่รถเกือบตัดหน้าแล้วนะครับ ไปต่อครับ นี่นะครับรอยต่อของถนนไม่เรียบนะครับ firm ๆครับ ไฟเลี้ยวนะครับใช้งานได้ปกติทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เหยียบไปคือมาเลยนะครับ211แรงม้านะครับถือว่าแรงเลยนะครับสำหรับเครื่อง V6 คันนี้ครับ แล้วเขาก็มี Paddle Shift ให้เล่นด้วยนะครับตรงพวงมาลัยนะผมลืมบอกนะครับตรงนี้นะครับมี Paddle Shift ให้นะครับเอาไว้เปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะครับ ยาวๆครับ รถขับขี่ดีมากนะครับ แล้วเสียงเครื่องยนต์ดีเซล V6 เสียงไม่ดังด้วยนะครับ อย่างกับขับเบนซินเลยนะครับเสียงเครื่องค่อนข้างเงียบมากนะครับ ช่วงล่างนุ่มๆนะครับ ภายในก็หรูหรานั่งสบายครับ นั่งสบายจริงๆนะครับ ขับทางใกล้ทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนครับเดี๋ยวผมลอง kick down ให้ดูนะครับ3 2 1ครับเร่งแซงครับ ดูนะครับ ดูระบบเบรกของเขาครับ ผมเติมคันเร่งมาเมื่อกี้120นะครับ ดูเบรกของเขาครับ เอาอยู่แน่นอนครับ ไปต่อครับ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่มั่นใจไม่กล้าอัดแบบนี้ให้ดูนะครับ เพราะจะเกิดอันตรายได้นะครับ แต่คันนี้การันตีว่า firm ครับ เพราะว่า service เองกับมือนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ครับ ขับขี่ดีมากนะครับ สำหรับ W221 นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อยู่ประมาณ 12-13 กิโลครับ ประมาณนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ คันนี้อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ราคานะครับ ให้ราคาที่ถูกมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ เอาไปใช้งานต่อสบายๆครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปเลยนะครับ ขายให้ในราคาที่แบบถูกมากๆนะครับ 555,000 นะครับ 555 เอาไปเลยครับ S320 CDI ดีเซลนะครับ ปี 2008 นะครับ ราคานี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลครับ Option จัดเต็มแบบนี้นะครับ ราคานี้นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคานี่คือแบ่งกันใช้ไปเลยนะครับสำหรับ S320 คันนี้ครับ service ให้ครบๆแล้วด้วยนะครับ ถุงลมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปกตินะในเรื่องของถุงลมนะครับคันนี้คือเป็นจุดอ่อนเลยนะครับ ผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับป้ายแดงอยู่ประมาณ 6-7 ล้านเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 555,000 บาทแล้วเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับจากการส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ รอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับ แล้วก็รับประกันเลขไมล์นะครับ แล้วก็รับประกันในเรื่องของการโอนให้ด้วยนะครับ แล้วบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือดูแลให้นะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะ service เพิ่มนะครับ ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลให้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอฝากเจ้า S320 CDI คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ